สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคต คุณกับเขาเคยมีแบบแผน คุณกับเขาเคยมีเป้าหมาย คุณกับเขาเคยพบเจอและเคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้า เป็นพลังงานไพ่การเฝ้ารอการรอคอย การรอคอยเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกกลับมาแก้ไขกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไปกับอดีตที่ผ่านมาที่มันคงย้อนกลับไปในอดีตไม่ได้มีพลังงานไพ่สามถ้วย third party หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงแห่งรักมีใครที่ไปอธิษฐานขอพรในเรื่องความรักมาหรือเปล่าความรักที่อบอุ่นความรักที่ผูกพันความรักที่เอื้ออาทรและเกื้อกูลและเกื้อหนุนและเหมือนเป็นความเท่าเทียมแห่งจิตและความรู้สึกเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้าในเส้นทางเดินนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายการทุ่มเทการฝ่าฟันการเผชิญหน้ากับความเป็นไปและความเป็นจริงในปัจจุบันของเราเหนื่อยและกับความพยายามกับอดีตที่ผ่านมาทำเพื่อเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดคือความเสียใจนะมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การวางแบบแผนการวางเป้าหมายการวางแบบแผนให้กับตัวของเราเองเราเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินในตอนนี้ของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ทุกก้าวทุกการกระทำคุณจะเป็นคนที่เดินในโชคชะตาและเส้นทางเดินที่คุณมีเป้าหมายในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วเหมือนเราเป็นฝ่ายที่เอาใจใส่คอยดูแล คอย take care คอยดูแลจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ผูกพัน The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักคือการเริ่มต้นที่เรียนรู้และร่วมอยู่ด้วยกันการที่ช่วยเหลือการให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันเป็นไพ่พลังงานไพ่คนที่เกิดวันพุธคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาคนที่เป็นตัวเองสูงคุณเป็นคนที่มีแบบแผนและไลฟ์สไตล์เป็นของตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่เก้า เก้าถ้วยคือพลังงานไพ่ความเจ้าชู้ความหลอกลวงความไม่ได้เติมเต็มหรือมีการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ไม่ได้ชัดเจนในความคิดของเราเราอยากได้รับกับคนที่แคร์ใจกับคนที่เติมเต็มกับคนที่ห่วงใย กับคนที่ดูแลในหัวใจนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนางานการกลับมาคิดการกลับมาไต่ตองการกลับมาทบทวนใน เส้นทางเดินอันเหน็บหนาวหรือการที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เหมือนเราเป็นฝ่ายที่เดินอยู่ตามลำพังในเส้นทางเดินของเราหรือตอนนี้ชาวธาตุดินมีสถานะที่เป็นโสดในตัวของเราเองเราอาจจะโฟกัสถึงเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบหรือการที่สำหรับบางท่านอาจมีการที่ไปเรียนรู้หรือศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมให้กับตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่สองดาบการลังเลการตัดสินใจการรักพี่การเสียดายน้องใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดเขาออกจากความรู้สึกใจที่มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ตัดใจจากเขาในวันนั้นไม่ได้เพราะเราเป็นฝ่ายที่ห่วงใยเราเป็นฝ่ายที่ผูกพันเราเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้กับใครแล้วเราให้ใจกับเขาเต็มที่เราให้ใจกับเขาเกินร้อยนะครับเป็นพลังงานไพ่ลืมไปว่าคุณเป็นใครการปรับสภาพและจะเป็นทั้งหมดในตัวของเราเองความทรงจำไม่ได้กำหนดในตัวของคุณอีกต่อไปคุณจะเป็นคนที่กำหนดในวันที่เป็นปัจจุบันอดีตที่หวนกลับหวนคืนในความคิดของเราไม่ได้เราจะเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายใหม่เราจะเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ในทีวัตทีวัตคือพลังงานไพ่เกียรติยศความยุติธรรมความเป็นผู้นำและความมีอำนาจการรู้จุดแข็งและจุดอ่อนที่แท้จริงในตัวของเราเองความเจริญเติบโตในเส้นทางเดินในเรื่องการงานความสำเร็จในหน้าที่การงานของชาวธาตุดินนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่สิบใบนะครับ ในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับมีพลังงานไพ่การที่คนที่ทำให้คุณเสียใจกำลังตื่นรู้หรือกำลังคิดได้ในวันที่เขากลับมามีสติในวันที่เขากลับมาไต่ตองในวันที่เขาตกตะกอนแห่งความคิดของเขาคุณคือคนที่สำคัญคุณคือคนที่เขาอยากกลับมาร่วมใช้อนาคตและวันเวลาที่เป็นปัจจุบันร่วมกันวันที่เราวางแบบแผนในเส้นทางเดินแห่งอนาคตในวันที่เราได้มาพบเจอกันในทุกๆวันเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียใจ ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันในวันนั้น หรือเป็นฝ่ายเขาที่ไปพบเจอคนที่ไม่ได้ชัดเจน คนที่ไม่ได้จริงใจ คนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขานะ มีพลังงานไพ่เส้นทางเดิน ในเส้นทางเดินที่มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังวนกลับย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ขอโทษในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไปกับอดีตที่ผ่านมานะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินก่อนนะครับ มีไพ่ของเก้าดาบนะ ความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะ ความคิดมาก มีคนที่คิดเยอะ มีคนที่คิดมาก มีคนที่สับสน มีคนที่คิดวกวนในความคิดของเขา ว่าเขาขาดคนที่สำคัญที่สุดไปในตอนนี้นะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กินไม่ได้ หรือคนอดีตที่ผ่านมากำลังคิดถึงคุณมากนะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบดาบ สิบดาบคือพลังงานไพ่ความเจ็บปวดความเหนื่อย เป็นฝ่ายคุณที่เดินหันหลัง เป็นฝ่ายเราที่เดินจากลา เป็นฝ่ายเราที่จะไม่หันหลังกลับไปมองย้อนในอดีตที่ผ่านมา Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสิ่งดีๆ ในความคิด ในการไต่ตองในตัวของเราที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่ทำดีให้กับเขา เป็นฝ่ายเราที่ไว้ใจ แต่กับการที่เราไว้ใจในความรักความสัมพันธ์ เป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบลงออกมานะ มีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีของไฟ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณอ่านความคิดของเขาได้ คุณรู้ถึงความคิดว่าตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณมาก โหยหาคุณมาก อยากกลับมาเริ่มต้น อยากกลับมาพบเจอในความรักความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง หรือการที่เขาอยากกลับมาเป็นวันเก่า เป็นวันเดิม เป็นสิ่งเดิมๆ เป็นการที่เราได้กลับมาเจอคนที่รัก เจอคนที่คุ้นเคย เจอคนที่เข้าใจ เจอคนที่ห่วงใย มีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เป็นไพ่พลังงานไพ่สิบไม้เท้า ความทุ่มเทการกระทำ ความรับผิดชอบการกระทำ เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ในวันนั้นเป็นฝ่ายเราที่ หันหลังให้กับเขาในวันนั้นเป็นฝ่ายเราที่เดินถอยห่างเดินจากลา เป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับมาทุ่มเทและทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Magician เป็นไพ่แห่งการวนกลับหรือการวนกลับที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือเขาเคยวนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ เราไม่อยากเจ็บปวดในความรู้สึกเดิมๆในสิ่งเก่าๆ ในการที่เคลียร์ใจแล้วในความรู้สึกที่เราพูดกับเขาแล้ว ในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่เดินหน้า และเราจะไม่มองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมามีพลังงานไพ่ใน สองไม้เท้ามีไพ่ของสี่เหรียญการกลับมาโฟกัสในเรื่องตัวของคุณเองการหวงแหนกับความรู้สึกความรู้สึกมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่กำลังหวงแหนกำลังแอบหึงกำลังแอบหวงกลัวคุณที่จะมีคนอื่นไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันกลับคืนมาไม่ได้ความผิดหวังและความเสียใจในวันนั้นที่เขาทำไว้กับเราหรือในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนแคร์กับความรู้สึกของคุณมากขึ้นในวันนั้นเขาไม่น่าที่จะทำให้คนที่รักเขาต้องเจ็บปวดได้ในขนาดนั้นนะอะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันนะครับของชาวธาตุดินนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินว่าในปัจจุบันความรักของคุณเป็นเช่นไรบ้างนะครับ ขอดูพลังงานนะครับ มีไพ่ของ Judgment ไพ่ของผลวิบากกรรมผลการกระทำกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำไม่มีใครแก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่ตัวของเราเองหรือตัวของเขาคนนั้นเขายังมีความรู้สึกที่ยังผูกมัดหรือมีพลังงานไพ่ Judgment เนี่ยคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดยังมีผลวิบากกรรมร่วมกันที่จะต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจหรือมาสมหวังหรือมีความสุขร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการเฝ้ามองการแอบมองการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ทุกๆเรื่องในตอนนี้ของคุณเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายมากเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดมากในวันที่เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขาแคร์คุณมากแค่ไหน The Tower การจับได้การโป๊แตกคนที่เกิดวันอังคารคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้มีพลังงานไพ่คนที่ทำให้ความรู้สึกแตกหักพังไปเป็นฝ่ายเขาที่รู้นะว่าคุณน่ะอาจจะเป็นฝ่ายที่หวาดระแวงในคำพูดในการกระทำของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่สิบดาบสิบดาบคือความเจ็บปวดคือความผิดหวังคือความเสียใจในวันที่เราเสียใจในวันที่เราเจ็บปวดเขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมาเห็นค่าในสิ่งที่เราดูแลและในสิ่งที่เราห่วงใยในวันที่เราเจ็บแล้วเราจะไม่ไปเจ็บซ้ำอีกนะในวันที่เรารู้ว่าในความรักที่เขาไม่แคร์ใจในความรักที่เขาไม่สนใจเราในวันนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดในโอกาสที่เขาไขว่คว้าโอกาสที่อยู่ร่วมกับคุณไม่ได้สิ่งดีโอกาสดีโชคดีในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้โอกาสทุกโอกาสมันต้องพลาดและหลุดออกไปกับความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้นะในพลังงานไพ่ในเดวิลความคลั่งรักการกลับมาแล้วเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนเขาห่วงคุณมากเขาอาจจะเป็นพลังงานไพ่ความห่วงแหนโซ่แห่งความพันธนาการ ในความรู้สึกในความรักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน มันเหมือนตอนนี้เขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเองว่าเขาขาดคุณไม่ได้เขาอยากไปพบเจอเขาอยากไปหาคุณเขาอยากทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งในสิ่งที่เขายังไม่เคยทำให้กับคุณในสิ่งที่เขาเคยพูดแล้วแต่เขายังไม่ได้ทำให้กับคุณในวันที่ผ่านมาในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะทุ่มเทเป็นฝ่ายเขาที่จะพิสูจน์ในตัวของเขาว่าเขารักคุณมากนะมีพลังงานไพ่เดอะซันความสุขความสมหวังคุณคือความสุขคุณคือรอยยิ้มคุณคือความอบอุ่นเสียงหัวเราะหรือเสียงความรู้สึกหรือเสียงของคุณยังก้องอยู่ในความคิดของเขานะครับเป็นไพ่พลังงานไพ่เสียงและความรู้สึกอยากกลับมาพูดคุยกับคนที่เคยพูดคุยกันเคยมีความสุขร่วมกันมีพลังงานไพ่การเดินจากการหันหลังการจากลาในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเห็นภาพของคุณเลือนลางไปเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังลืมทุกๆสิ่งเขาไม่อยากลืมเรื่องของคุณเขาไม่อยากลืมในเส้นทางเดินที่คุณกับเขาเคยมีในเส้นทางเดินและร่วมเดินในเส้นทางเดินร่วมกันนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในวันที่เขารู้ใจตัวเองในวันที่คุณถอยไปแล้วในความรู้สึกในตอนนี้ของชาวเขามันช่างเจ็บปวดมันช่างอ้างว้างมันช่างเหน็บหนาวมันช่างมีความทุกข์และความเสียใจมีพลังงานไพ่การที่เป็นพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้หรือเข้าไปเรียนรู้กับสิ่งต่างๆมาในเส้นทางเดินของเขาไม่มีใครที่แคร์เขาไม่มีใครที่สนใจเขาไม่มีใครที่ทุ่มเทได้เท่าคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาหรือมีพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาเป็นฝ่ายเขาที่หงุดหงิดเป็นฝ่ายเขาที่ว้าวุ่นเป็นฝ่ายเขาที่กังวลใจเป็นฝ่ายเขาที่ขาดคุณไม่ได้นะมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ The World การเรียนรู้การวนกลับการ move on เป็นวงกลมตอนนี้มีพลังงานไพ่การที่เขายังหลุดพ้นออกจากการกระทำของเขาไม่ได้เขายังหลุดพ้นออกจากคุณไม่ได้ในวันที่เขาไปเรียนรู้หรือในวันที่เขาหลุดจากคุณไปการวนกลับและการขอโอกาสและการขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ห่างไกลกันคนที่ต่างกันโดยระยะทางนะครับเป็นพลังงานไพ่เด็กถือถ้วยนะมีพลังงานไพ่การกลับมาเหมือนเป็นฝ่ายเขาที่เหมือน กลับมาแล้วรู้สึกมีความอบอุ่นรู้สึกมีความเริ่มต้นที่ดีต่อกันความรู้สึกที่ take care ความรู้สึกที่ดูแลและเอาใจใส่ตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะแคร์ใจของคุณเป็นฝ่ายเขาที่แคร์ความคิดแคร์ความรู้สึกแคร์จิตใจนะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าถ้วยนะมีพลังงานไพ่ถ้วยถ้วยคุณคือถ้วยแห่งความเติมเต็มคุณคือความเปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่นและความสุขแต่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่าในเส้นทางเดิน ที่จะฝ่าฟันและเผชิญหน้าต่ออุปสรรคไปด้วยกันนะมีพลังงานไพ่ใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดเขามีจิตที่ผูกพันเขามีใจที่ผูกมัดกับคุณอยู่นะเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืนความรักที่ไม่มีวันตัดขาดกันได้ความรู้สึกที่กลับมาพบเจอนะเหมือนจากกันไปเหมือนห่างกันไปนานที่ได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่หกเหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความเท่าเทียมความยุติธรรมความยุติธรรมในความรู้สึกความรักที่มอบให้ ความรักคือการให้ความรักคือเห็นคนที่รักมีความสุขความรักคือคนที่อยู่ร่วมกันและเดินก้าวไปในเส้นทางเดินที่ในวันข้างหน้าคุณกับเขาเป็นฝ่ายที่กำหนดในเส้นทางเดินและโชคชะตาในความรักร่วมกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจมีคนที่อยากเคลียร์ใจมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากปรับความเข้าใจหรือเขาอยากส่งข้อความมาเขาอยากให้คุณเปิดอ่านเขาอยากให้คุณตอบเขาด้วยเขาอยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสให้อภัยกับคนที่เคยพลั้งผิดกับคนที่เคยผิดพลาดกับคนที่ไม่เคยแคร์และไม่ซื่อสัตย์ในวันนั้นกลับเข้ามาแก้ไขในวันนี้หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าถ้วยความไม่ได้เติมเต็มหรือกับอุปสรรคหรือปัญหาคุณเป็นฝ่ายที่โยนกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างออกไปแล้วความรู้สึกของเราใจของเรา ในความรู้สึกที่เราเป็นฝ่ายที่เดินหน้าแล้วเราจะไม่มีวันที่ถอยกลับไปในที่เดิมของเรามีพลังงานไพ่หกหกไม้เท้าวิกตอรี่ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะทุกเรื่องราวเราเป็นฝ่ายที่กำลังเดินในเส้นทางเดินด้วยตัวของเราเองมีไพ่ของการที่ในวันที่เราไปถึงเป้าหมายวันเวลาก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างเดินตามห้วงกาลเวลาและความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าหมายความสำเร็จในตัวของคุณเองไว้เหมือนมีพลังงานไพ่ในความรักความสัมพันธ์เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกสตอรี่เขาอยากมีคุณในทุก การกระทำที่เขาทำในเส้นทางเดินเดียวกันที่มีความอบอุ่นที่เราถึงเป้าหมายและมีความหวังและมีความฝันไปด้วยการมีพลังงานไพ่การที่เริ่มต้นใหม่เขาอยากขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นกับเขาอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดมีข้อตกลงมีคำสัญญาการสัญญาอะไรไว้แล้วให้รักษาคำพูดด้วยข้อตกลงหรือการกระทำเป็นพลังงานไพ่การที่ใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาจะไม่มีคนที่เชื่อมั่นจะไม่มีคนที่เชื่อใจ ในตัวของเขานะมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทการบ่มเพาะในความรักความสัมพันธ์การดูแลการทนุถนอมต่อจิตใจต่อน้ำใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่เข้าใจในความรู้สึกของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจทุกเส้นทางเดินไม่ได้มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปมันมีเรื่องราวที่ไม่ดีมันมีเรื่องราวที่ไม่สมหวังมันมีเรื่องราวที่ผิดพลาดมันมีเรื่องราวที่เราต้องแก้ไขในเส้นทางเดินของเรามีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน การยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปหรือก็อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ยอมรับผิดเป็นฝ่ายเขาที่ยอมรับผิดทุกๆอย่างในวันนั้นที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เผลอใจให้คนอื่นไปในตอนนี้เขารู้แล้วว่าใจของเขาอยู่ที่คุณใจของเขาและความรู้สึกของเขาอยู่ในความผูกพันที่มีคุณในหัวใจของเขานะครับเป็นไพ่พลังงานไพ่การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลไทยที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นให้วันเวลาให้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดเขาเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้มันมีเรื่องราวและความทรงจำที่ดีอยู่ในความหันไปทางไหนพบเจอแต่เรื่องราวที่มีคุณในวันนั้นมีพลังงานไพ่ทัวร์ครับความรักความผูกพันเขาอยากจับมือคุณและหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะในเส้นทางเดินของความรักเขาอยากกลับมาเป็นคู่คนที่สัญญาคู่คนที่อธิษฐานคนที่ขอพรและสัญญาในความรักในความสัมพันธ์เราจะดูแลกันเราจะผูกพันกันเราจะห่วงใยกันเราจะไม่จากกันไปไหนอีกแล้วในความรักที่คุณกับเขา สัญญา นะครับของชาวธาตุดินนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ